ใส่กุ้งก็บ่ได้คู่สางหกหลายมื้อนี้ข่อยสิมาตัดหญ้าออกจักหน่อยว่านก็ตัดแปลนไปแล้วครึ่งนึงนี่มานำต่ออีกแดดบ่แห้งอันแหล่ๆคือฝนสิตกนี่ล่ะก่อนไปตัดอีกฝั่งนึงอันฝนห่ำหัวว่าซั่นแบกเคียงอยู่สามรอบก็บ่แล้วว่านก็มาตัดเดินนั่นอีกทั้งเมียทั้งลาเฮ็ดเบิดก็เลยเอาไปชาร์จไว้มื้อรุ่นมาเลยมาตัดต่ออีกย้อนว่าคู่สางมันใหญ่เนาะอ้อมสางลองของอยู่หญ้าหกคักโอ้ยได้มีแต่หญ้าเด้อมีหอดขวยมดแดงเกือบอีบูดข่อยก็บ่ได้ใส่ตัดหอดหญ้าอยู่ในน้ำในเครื่องข่อยสิห่างมื้อใดบุ
เอาให้ไพ่เอา
จุ่มทั้งยกขึ้นพุ่นแล้วก็บ่ให้มันถึกน้ำละวะตัดระยะเอาไอ้ไพ่ก็มีดิแต่ว่าข่อยบ่ไพ่จ่อแขนจ่อขาโพดมันตัดบ่แสบถึงไว้จังซี่ล่ะตัดเจ้าจ่อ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 จวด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 ไปเลยนี่ตัดสีเมียหลายจักหน่อยแล้วก็เลยแห้งบ่ให้หลายตัดออกให้มันเป็นเป็นมันจังสิได้อันใส่กุ้งดีจังสิมาเข้าข้างฝั่งหั่นนะข้างให้นุ่งให้หน้านี่ก็ตัดเพื่อได้เสียบกุ้งนำหมู่นี่มีอยู่สิบสองบังหนึงดอกบ่หลายปล่อยว่าสิเฮ็ดตื้มอีกจักหน่อยอยู่เดี๋ยวให้แดดมันออกดีๆก่อนบัดนี้จังสิไปตำเขาใส่ปลาแดกกี้ให้มันหอมๆเอาไปตากแดดแห้งๆบัดทีนี้แล้วก็เอามาใส่ในบังมันก็สิหอมหินๆอยู่ในน้ำเนาะกุ้งก็สิมากินต้นสนอกสนูหมู่นี่บางต้นข่อยก็ปาดขาดไปเบิดแล้วฝนเลงหลายหญ้ามันก็งามเนาะก็บ่ได้เลี้ยงซะแล้วตัดถิ่มกองอะหยะไว้นำหมู่นี่ล่ะบ่เก็บพร้อมเพียงน้ำมันก็มีดิแต่ว่าบ่มีผู้มาตัดให้ที่ข่อยมีเครื่องน้อยของโอซุกะก็เลยมาปาดเล่นปกติก็ไว้ตัดหญ้าหน้าเฮียนพุ่นล่ะที่นี่อยากใส่กุ้งก็เลยมาปาดตัดเองแง่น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 ตาปาดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆเล่นเฮ็ดหัวไปแดดมันบ่ฮ้อนเนาะว่ากับเมียย้อนอยู่เด้เนี่ยตัดเมิดเบ็ดมือละก้อนก็เศร้าหั่นล่ะน้ำขังคงขังคางมื้อนี่ก็ปาดไปเห็นบ่พุ่นน่ะข่อยตัดได้บ่แม่นน้อยแล้วเด้เนี่ยตัดผู้เดียวเด้อจ้าผัวมายืนกินขนมถาซื่อๆมันเป็นตาหนายคักสินกรนี่บอกให้แบกบักจกลงไม้ข่อยก็บ่แบกกินขนมแล้วถ่ายคลิปให้ข่อยข้าวเดียวแล้วก็ไปนั่งเบิ่งซีรีส์อยู่ในตึกน้อยพุ่นแต่สั่งอีหลีดีแดงกัดขาข่อยก็หัวสะอิกสะอ้อยเข้าใจหลายจะมันเป็นตาหนายทั้งตัดทั้งดีดขาตับแตบตับแตบเพราะว่ามดแดงมันยองขาข่อยแล้วใจแล้วว่าเป็นหยังเขาคือใส่อีบูดบูดข่อยจักอยู่ไสบูหันได้ไปหาเลยใส่เกือบแตะมาลวดว่าแดดบ่ออกกับเมียย้อนอยู่เด้นี่เมียเอเล่เลยล่ะตัดแบตก้อนหนึงหมดแล้วไปยืมแบตอันสว่านมาใส่อีกนำมันไปอีกก้อนหนึงพุ่นแล้วพุ่นข่อยตัดฮอดกกอันอิหยังก็กสโนหน่อยฟังพุ่นปลานี่สงสัยหนูหลายคักมันเอาบักหอยขึ้นมากินกองโจโกอยู่ปาดไปมีแต่อันบวกบักหอยเต็มน้ำขางสางน้ำก็ล้นสางออกแล้วปลาก็บ่แม่นออกเบิดแล้วติก็บ่เบิดดอกว่าก็เห็นมันลอยต้องแตงต้องแตงอยู่อ่างบักใหญ่พุ่นนี่นี่ว่าแม่นธรรมดาเด้เบิ่งมีเป็ดสองตัวนี่ล่ะมีตัวหนึงหลงมาอีกตัวหนึงซื้อมาตืมให้มันเป็นคู่กันเขาเขียวงามคักปีนี้เฮ็ดทันเอ้ยจะว่าเฮ็ดได้คักแบบสิสิบ่มีหญ้าเลยสตี้ล่ะ
ปลามันกินหยัง
ข้างๆนี่ก็ปาดเดี๋ยวหมูรุ่นจังสิมาปาดต่อสิตัดอ้อมคู่สางแรงแข้งพุ่นล่ะดอกคงดอกแค่ก็มีไว้ถ้าเก็บไปแกงที่ก็ปลูกเปียกพริกบักเขียเนี่ยล่ะแต่ว่าน้ำมันขึ้นแห้งมันอมน้ำมันเหี่ยวตายเบิดแล้วเป็ดๆนี่เดี๋ยวสิมาหาใส่กุ้งให้มันแดดออกก่อนว่าสิใส่ยามมื้อแลงบ่ได้ฝนก็ตกลงมาตลอดใส่อั่นตอนฝนตกนี่มันบ่เข้าเลยเด้อข้าเล่นน้ำฝนอยู่มันเลยบ่เข้าบังแล้วมื้อใดหาเบ็ดได้ข่อยสิมาตกปลาสู่ผู้เจ้าเบิ่งตกปลาปิ้งกันกินอยู่ข้างสางกับตำบักหุ่งแซ่บๆนี่นะปลาบัก